Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
ถึง mobile suit นะที่มีชื่อว่า Gundam Visago Chest Break นะครับ อ่ะมาดูกันนิดนึงแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับผมโบชัวตรงนี้นะเขาบอกว่า Gundam Visago นะครับเป็น mobile suit ที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับประเภทก่อกวนนั่นเองนะความถนัดภูมิประเทศนะครับก็คือบนอวกาศนะครับจะได้รับโบนัสพื้นดินลงได้นะครับผมส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นะครับ ต่อมาเรามาดูค่า status ของ Gundam Visago กันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับโจมตี beam เจ็ดร้อยนะโจมตีวัตถุแปดร้อยนะครับป้องกัน beam หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันเก้าร้อย Critical Damage หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแม่นยำ สี่ร้อยสี่สิบสี่ หลบหลีก เก้าสิบหก นะครับว่องไว สองร้อยแปดสิบสอง และฟื้นฟู อี เอ็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับจากค่า status แบบนี้นะครับผมอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเป็นสายก่อกวนที่ มีเกราะค่อนข้างที่จะหนานะครับเออจะสังเกตเห็นว่าป้องกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะในระดับ หก ดาวนะครับผมเกราะค่อนข้างจะหนานะแล้วก็มีความแม่นยำนะครับในระดับหนึ่งเลยนะส่วน ว่องไวนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะช้านะครับอันนี้ผู้เล่นจะต้องไปปรับเองหรือเปล่านะตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องของฟื้นฟู อี เอ็น นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็แล้วแต่เลยนะว่าจะปรับหรือไม่ปรับนั่นเองนะครับจะเพิ่มอะไรยังไงอ่ะจัดมาได้เลยนะครับผม ต่อมาเราจะมาพูดถึงค่า skill ของ Gundam Visago กันนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่ะเริ่มแรกนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่าม้าอัศวินของฉันมันพยศนะ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับตัวเองจะติดสถานะกัดนะครับ เอช พี ของกัดนะครับผมเอ่อความทนทานจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับแล้วก็มีฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับผมอัตราการลดความเสียหายของฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับมีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับผมเป็นระยะเวลา สามสิบ วิด้วยกันนะต่อมานะครับพื้นที่ศัตรูจะมีการติดสถานะกับดักอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งคือโจมตีบีมนะครับสองคือกับดักท่าไม่ตายนั่นเองนะ ทั้งสองนี้จะถูกยกเลิกนะครับแล้วก็จะโดนความเสียหายเข้ามาแทนนะครับความเสียหายตรงนี้ก็จะมีอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนั่นเองนะครับผมจำนวนของกับดักแต่ละชนิดนะครับจะวางไว้ที่หนึ่งครั้งนะครับ ถัดมานะครับผม skill ธรรมดาที่สองเนี่ยมีชื่อว่า Strike Cloud นะครับโจมตีเดี่ยวนะศัตรูที่พลังโจมตี beam สูงสุดนะครับจะเล็งตัวนั้นก่อนธาตุวัตถุผลักถอยหลังด้วยนะครับมีการก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ อัตราในการสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้แล้วก็โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีแบบ chain นะความรุนแรงของ chain นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็มีการโจมตีตรงตัวนะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะลดฟื้นฟู อี เอ็น ด้วยนะครับผม อัตราในการลดฟื้นฟู อี เอ็น จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการติดสถานะดาวพลังโจมตีลำแสงบีมแบบ chain และดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะครับผม ค่าตั้งต้นของการดาวจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะ และจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain นะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับผม อันนี้ก็จะติดต้านทานกับดักไว้อยู่ที่ สามสิบ วินะครับ พื้นที่ศัตรูนะจะติดสถานะกับดักไว้ให้ด้วยนะครับผม เป็นการโจมตีวัตถุนั่นเองนะ จะถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะ ความเสียหายนะครับ จะโดนเข้าไปอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยนะ ส่วนกับดักเนี่ยจะติดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่สามนะครับผม มีชื่อว่า Cloud Beam Cannon นะครับ โจมตีแนวหลังนะ ลำแสงบีม มีการก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับผม อัตราในการลดจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อมานะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัว พื้นที่ศัตรูจะติดสถานะกับดักโจมตีบีมนะครับ โจมตีบีมจะถูกยกเลิกนะ แล้วก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะครับผม ความเสียหายจะอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยนะครับ ส่วนกับดักเนี่ยจะวางอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับ มีชื่อว่า Strike Shooter นะครับ โจมตีหลายขั้นนะ โจมตีแนวเส้นตรง ลำแสงบีม มีการก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ อัตราในการสร้างความเสียหายของ อี เอ็น นะครับ จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หก ครั้งนะครับ อ่า นัดหนึ่งเนี่ยจะยิงออกไปนะครับ ก็สร้างความเสียหายคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็จะยิงออกไปทั้งหมด หก ครั้งนะ มีการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain ด้วยนะ อัตราความเสียหายก็อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวด้วย พื้นที่ศัตรูนะครับผมจะมีการติดสถานะกับดักอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งเลยคืออัพพลังโจมตีบีมแบบ chain นะครับ สองคือกับดักอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นั่นเองนะ สองอย่างนี้จะถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะครับผม ความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยนะครับ และก็จะติดกับดักไว้ ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งชนิดครับ ต่อมาเรามาพูดถึงท่าไม้ตายนะครับผม ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Triple Mega Sonic Cannon นะครับ แบบสาดยิงลำแสงนะ โจมตีทุกตัว ลำแสงบีม ติดชะงัก โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะ โจมตีตรงตัวนะครับผม และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะติดสถานะก่อสภาวะ อี เอ็น รั่วนะครับ จำนวนในการรั่วของ อี เอ็น นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ หน่วยนะ และปริมาณรั่วไหลเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก ครั้งต่อ หนึ่ง วินะครับ ตัวเองมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผมระยะเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะครับผมพื้นที่ศัตรูจะติดสถานะกับดักโจมตีทุกตัวนะครับ และจะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนะ ความเสียหายจะอยู่ที่ สองหมื่น หน่วยนะครับผมส่วนกับดักเนี่ยจะติดอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับ มีชื่อว่า Satellite Launcher นะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือ สี่สิบห้า วิหลังจากเกมเริ่มนะครับ อันนี้ก็จะออกมาใช้อยู่แล้วนะครับ โจมตีทุกตัวนะครับ ลำแสงบีมติดชะงัก ก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น ด้วยนะครับ อัตราในการลดความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับผมจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่ ครั้งนะครับ อันนี้จะโดนไปอยู่ สี่ ครั้งนะ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain นะ ความเสียหายจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะก่อสภาวะ อี เอ็น รั่วนะครับ เรื่องของ อี เอ็น รั่วนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม จำนวนในการรั่วไหลก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ ปริมาณรั่วไหลของ อี เอ็น จะอยู่ที่ สิบหก ครั้งต่อ หนึ่ง วินะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะติดนานอยู่ที่ สิบหก วินะครับ พรรคพวกทั้งหมดนะจะติดสถานะสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผม อันนี้จะแจกสร้างความต้านทานกับดักให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลย ก็จะอยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะครับ อันนี้รวมถึงตัวเองด้วยนะ พื้นที่ศัตรูนะครับผมจะติดสถานะกับดักอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งเลยคือกับดักท่าไม่ตายนะ สองก็จะเป็นกับดักชาร์จ อี เอ็น นะครับ ถ้าไม่ตายและชาร์จ อี เอ็น จะถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็จะโดนความเสียหายเข้าไปแทนนั่นเองนะ ความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับผม ในการวางกับดักจะอยู่ที่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ชนิดนะครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Gundam Visago Chest Break ตัวนี้นะครับ เป็นประเภทก่อกวนที่ไม่ได้มี damage รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปแบบ status นะครับผมว่า damage เขาไม่มีนะ แต่เขาจะเด่นในเรื่องของ เอ่อค่า status ป้องกันนะครับ อ่า status ป้องกันแล้วก็ status แม่นยำนะครับผม ส่วน critical damage ที่เขายัดมาให้ใน status เนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยก็ได้นะครับ เอาไว้อย่างนั้นแหละนะ เพราะว่าเขาทำ damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของ Gundam Visago Chest Break นะครับ จะอยู่ที่ skill นะครับ ส่วนค่า status จะเป็นตัวคอยสนับสนุน skill อีกทีนึงนะครับผม โดดเด่นเลยนะ อันนี้คือชัดเจนมาก ทุก skill มีสถานะกับดักครับ อ่า ตรงนี้โดดเด่นมากๆนะ แล้วก็จะมีข้อดีนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า วิไปแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อเกมเริ่มไป สี่สิบห้า วิแล้ว ทีมเรายังไม่ลงสักตัวนะครับผม นี่ครับ ถ้าไม่ตายนะครับ ของ Lethal นะ ตรงนี้นะ จะมีความสามารถพิเศษคือสร้างความต้านทานกับดักให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ อาจจะอยู่ที่ สิบหก วิด้วยกันนะ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างจังหวะให้ทีมนะครับผม เออ สามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องไปสนใจการโดนกับดักนั่นเองนะครับ อ่า อันเนี้ยถือว่ามีประโยชน์โคตรๆนะครับผม ต่อมานะครับผม เรื่องของท่าไม่ตายนะ คือตรงนี้อยากให้สังเกตนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี้ย Mobile Suit ที่มีการเล่นสถานะกับดักนะครับ หรือว่า Mobile Suit หลังๆมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยโจมตีทุกตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตายตรงนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปใส่ part เสริม อี เอ็น ก็ได้นะครับ เอ่อ อยากจะให้เน้นในเรื่องของการ อ่า โจมตีวัตถุ โจมตี beam นะครับ ตรงนี้น่าจะมีประโยชน์กว่านะครับผม เออ เพราะว่า Mobile Suit เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างอยู่แล้วนะ โจมตี beam กับโจมตีวัตถุนะครับ ใน skill ธรรมดาอันเนี้ยผมมองว่ามันจะมีประโยชน์กว่านะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าถ้าไม่ตายไม่ควรจะใช้เลยนะครับ เมื่อถึงเวลาคุณก็ควรที่จะใช้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการโจมตีทุกตัวนะ แล้วก็ก่อสภาวะ อี เอ็น รั่วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าปัจจุบันนี้ Mobile Suit ไม่ค่อยมีการป้องกัน อี เอ็น รั่วสักเท่าไหร่นะ เออ ตรงนี้ก็เป็นจุดบอดนะครับ ที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขายัดมาให้นั่นเองนะครับ อ่า ส่วนในเรื่องของการสร้างความเสียหายอันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ สองหมื่น นะครับผม แต่ไอ้ที่น่ากังวลใจก็คือกับดักเขาให้มาเยอะมากนะ อยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งเลยนะครับ เออ เริ่มแรกเลยนะ skill ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ย อ่า พูดถึงกับดักนิดนึงนะ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ เขาจะมีสถานะกับดักให้ เออ อยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนะครับ โจมตี beam หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายอีกหนึ่งครั้งนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มเกมมานะครับผม อันนี้จะเป็นการตัดตอน Mobile Suit รุ่นเก่าๆนะ ที่เริ่มเกมมาแล้วใช้ท่าไม่ตาย หรือว่าเริ่มเกมมาแล้วโจมตี beam นะครับ อันนี้จะโดนไปแน่ๆนะครับผม เออ สนุกมาก บอกได้เลยว่าตัวนี้สนุกมากนะ ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้ Mobile Suit สายก่อกวนที่ทำ damage โดยทางกับดักนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ เออ ประมาณนี้นะ โอเคครับผม ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ